สบายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องยังลูกอ่ะ
หืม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 ไม่ยังไม่ยังไม่ยังเออ นั
ผ่าถือ่ได้หาเฮ้ย
น นำมาลูกนะเอามานะเอามา
ผ่าถือตีนลูกนะ
นะเอามาลูกเออนะไปหาแม่ไป เออ
ยังลูกเราได้เกิบบ่
ผ่าถือตีนเบิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปเอาไปเกิบนะ
เปิดสากมากกับพ่อน้องด่าหายโลด
แม่เอาเกิบคนแกงไปแล้วคนให้
อืม โอ้ย
โอ้ยถือเอาลูกถือเอาแพงเกิบอีลอย อืมโอ้ยถือเป็นอยู่บ่ลูก
อืมเกิบเป็นไง
ถือเป็นอยู่ โอ้ยอยากถือ
เกิบเก่าน้องเกิบเกิบใกล้เกิบเก่าเออเดือน
ถือก็ถืออยู่นางโอ้ยมันไม่ถือเห็นไหม
แต่เออเดือนยังน้อย
โอ้ย
วันนี้ก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อน้องเดือนมาแต่หาปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
พอมึง ผ่าอูได้ผ่าถือตีนลูกนะ
น้องดาก็กุ้มใจเกิบอยู่พี่น้องเอ้ย
เอ้ยเราจะใส่เกิบใส่ก็ใส่บ่เป็น
อืม เกิบเอื้อยจักแต่ข้าวได้คนเห็นแล้วก็ จับมาถือจับมาใส่ สบายดีป่ะลุงดูลูก
รุดเลย
นั่นรุดอีกเลยสบายดีป่ะลุงดู สบายดีป่ะลุง เออ <laughs> โอ้ย พอน้องเดือนก็มาแต่หาปลาปลากา
ปลาอีกยังเหย ปลากา
พอน้องเดือนมาแต่หาปลาพี่น้องเอ้ย
ที่แม่น้องเดือนจมมาเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ อืม
พอน้องเดือนไป
จะจมติ หากันยังจมเนาะ
น่าจะจมมากินได้ถ่ายคลิป พอน้องเดือนไปสองมื้อกับหนึ่งคืน
โอแมนขอไปบ้านนี่ก็สิบเอ็ดโมงมามื้อนี้ก็สิบเอ็ดโมงก็ประมาณมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง
ไอ้เจ้าที่จะมาสิบเอ็ดโมง สองโมงครึ่งก็ลงคลิปยังบ่ได้เห็นเจ้า
มาจักแล้วตอนเขามามันสิบเอ็ดโมง <laughs> มาตอนหอดบ่ได้นับไปเมื่อวานนี่ก็ตอนหอดบ่ได้นับ
สังเกตแดดแดดจะเขาในเฮือนเลยตะเวนจนวิทย์ชังกะซี
อืม อืม เบิ่งพี่น้องเอ้ยวิธีเฮ็ดวิธีทำของแม่น้องเดือน
แม่น้องเดือนพี่น้องอันตัวนี้นะเสร็จปลาแดกอุ้ยปลาก็เริ่มจะมีกลิ่นเลย
อืม อืม
ตัวนี้นะสิตากแห้งไว้ป้อนลูก
โอ้ยมันนะ อืม
อัน
คอยนอกน้ำแข็งมาอยู่มาทันมีกิน
ถึงได้แมงวันตอมเริ่มอันนี้ลาย
ว่ามันข้าวมันก็ต้อมใช่ไหม
อันนี้บ่มี
ตอนเอาขึ้นมาสดๆนะหอมกระดอกโอ้ยไปอยากปีกคาเหือ อ่ะ
ไปเลยเนาะ
อันเลียนนะ
ไปแบบว่า คือว่าแหละพอน้องเดือนไปไปนอนค้างคืนนะไปนำบ่ได้
เนี่ย อืมคนนั้นก็คือ เนี่ยหนทางโคตรโหดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปไอ้เบิ่งเนาะเพราะว่าย่านกล้องตกจากมือป๊าดติโตไปกับนาบ่าวนาบ่าวกับนาบ่าวตีนผี
เอา
อืมหนทาง รถไม่คุ้มแน่เพราะว่าได้จะว่าเร่งเอาสั่นขี่รถก็ขี่รถซาเล้งพี่น้องเอ้ย
เขาเลย เดี๋ยวจะเล่งไป
เออ ขามาแก้พื้นพร้อมอีกเพิ่นเฮ็ดป๊าดเด้อบ่ยอมเชื่อเถียวเออ
เอาทุกอย่าง มาดง
ว่าจะมาพงก็ดงดงหัวจนเอามอนเนี่ยอันนั้นเอามาอันห้องนั่งข่อยก็ได้ <laughs> กันบ่มีนอนนี่ยันห่มอยู่ก้น <laughs> มันสิพง ส่วนคลิปตอนหาเด้อพี่น้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพ่อน้องเดือนทำบ่ทันได้ตัดแล้วก็ยังบ่ทันได้หยังเนาะ แบตพ่อน้องเดือนก็เบิดก็เลยถ่ายเป็นช่วงเป็นตอนแล้วก็ สิมาตัดภาพตัดหยังให้เบิ่งเนาะ แต่ว่ากล้องก็สิบ่อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิเอาคลิปนี้ลงก่อนคลิปที่ว่ามาฮอดเฮือนแล้วเนาะโทรศัพท์แม่น้องเดือนถ่ายก็สะดวกสบายเนาะพี่น้อง
โด
ส่วนคลิป
อ้าว
ส่วนคลิปตอนหาพี่น้องเอ้ยเอาแล้วด่าเอ้ย เฮ็ดหยังลูก
ถ้าพอน้องเดือนส่งได้ก็ได้เบิ่งพี่น้องถ้าส่งบ่ได้ก็บ่ได้เบิ่ง
เออ แม่น คลิปตอนหาบรรยากาศอยากให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยอยากให้เบิ่งอีหลีบรรยากาศโคตรดีแบบ
ค่ะ
ว่าง่ายคือสาระคดีแล้วนะ อลีเฮ้ยนกหนูปูปีกมีเพียบเสียงนกเสียงหนูปุ้ยห้องสนั่นอยู่ตอนเช้าเด้
อืม
เขาลงไปถ่าย บรรยากาศมีอันอายน้ำมีน้ำหมอกป๊าดที่สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยอยากให้เบิ่งเนาะอยากให้ติดตามรับชม
คุณจะไปนอนอยู่ทงอยู่อันเซ่อยู่บ่
คลิป แม่นแคมน้ำเลยแหละ
นอนแต่คน
สองคนกับ น้าบ่าวแหละดาว
คนอื่น
คนอื่นก็มีแล้วนอนนำเจ้าของเทียงเขาเจ้า
โอ้ยเละนะลูกอนาคตนะ
ว้ายอันนี้ก็ในกล่องพรมนี่ก็ปลาพี่น้องปลาที่ว่าขนาดใหญ่แน่จักหน่อยเนาะ ก็ประมาณ ซ้ำประมาณ สามสี่ นิ้วมือนี่พี่น้อง
อันนี้ก็คืออันมองเนาะมอง
แม่น แม่นอันนี้มองน้อยอันนี้
ตัวนี้มองเนาะ
มองน้อยสุดเด้อมองปลาซิวเด้
อ๋อ
อันนี้ฮะ
ยังลูก อย่าไปซื้อนมไปอันนี้เงินนี่
ยังบ่ไปใส่มาใส่อยู่พี่น้องเอ้ยในเดือนก็ได้ บอกว่าอย่าล้างขี้มันออกมันคมอำลำก็ยังล้างพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มักคมอำลำว่าซั่น
มักสะอาดพี่น้องเอ้ย
อืมเป็นล้างเอาจนว่าขาวแค่แหลน
อันถูบพี่น้องถูบให้มันแปรปากปากมันจังแห้งไว้เพิ่นว่า
แห้งไว้ อืม เบิ่ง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 ใกล้ๆพี่น้องเอ้ยปลากระแตบเนาะ
แม่น ตัวใดมันใหญ่เนี่ยเฮาก็สิแลนั่นนี่พี่น้อง
อืม
ตัวใดมันน้อยก็แม่น้องเด้อก็สิทุบเอา
มันจังแห้งไว้แล้วก็บัดนี้ก็มาปิ้ง
แม่นแม่ปิ้งป้อนลูก
แม่น
คันพอมันน่ะบ่ให้กินพี่น้อง ไปป้อนลูก
พอมันผูกไปหาหน่อยมากินกะยา
อ้าวไก่เขาอีกเลย
ตอนนี้ก็กำลังอันนั้นเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกตอนนั้น
เอ้า น่ะ
ตากแห้งเนาะพี่น้องสูตรของแม่น้องเดือน
ถือเอาแล้วกะ
ตากแห้งปลา
เอาตัวใด
ไปหามาแล้วก็
ป้ามันบ่ยอมเอาตัวน้อยอีก
อันนั้นพี่น้องเอ้ย มันบ่คือเฮาอยู่ใกล้เนาะ
แม่น
คันเฮาอยู่ไกลเนี่ยนี่เฮาก็สิได้โฮมน้ำแข็งมาแล้วก็เฮ็ดแห้งบ่เฮ็ดปลาแดกบ่เนาะส่วนใดที่ว่ามันแล้วของว่ามันถูกแต่คืนนี่ก็มีเนาะ
แม่น พอน้องเดือนก็ไป หาไกลอันนี้พี่น้อง
อืม
ถือมาแล้วก็ใส่น้ำแข็งไว้ไปหาอยู่บ้านเพิ่น
ไก่ ยอมรับว่าไก่ อย่าเฮ็ดอันนั้นไปให้แม่เฒ่าช้างหยุด อาจสิแบ่งให้แม่เฒ่าช้างแน่
เนี่ยเอาใส่ตรงนั้นไปมัวหิวมา
อืมจุดแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยตากแห้ง ตากแห้งแน่ค้างใส่ไผ่น้ำเนาะ เพราะว่าทั้งพื้นเฮาสิให้มันแห้งคันไปตากแห้งทั้งพื้นมันสิบ่แห้งเนาะ มันสิยากอีก
จะเบาแนวไหน
ฮะเอาเขาว่างงติเฮ้ย <laughs> คันเฮาเอาไปตากแดดเออ ในทั้งพื้นมันสิบ่แห้ง
อืม
ไม่ใช่ทั้งหนาอันนี้เฮาเอาค้างไผ่ทั้งพื้น ทั้งพื้นมันแห้งเอาไปตากแดดทั้งหนามันก็แห้งอีกบัดนี้ มันก็แห้งทั่วเทิง
ถ้าตากนั่นนี่นะมันก็แห้งก็คือว่าทั้งเทิงมันเอาผ้าปิดปิดไว้มันก็สิอันนั้นลงมาดันลงมาดันความร้อนลงมา
อืม อืม กันแมงวันได้พอ
แต่เพิ่นว่าให้ตาก ตากแบบวงมุนว่าซั่น
อืมจึงแซ่บบ่
แม่นไม่ต้องเดือนกับ ยันวงเดียวนี่คือเต็มเลยพี่น้อง
<laughs> วงเดียวนี่สิเต็มอันนี้ก็พอแห้งดอกเฮ้ย
ว่างั้นวงกลางๆพูดประจัก มันสิได้สองวงหนึ่งบ่จักสะเบิดนี่
เออ
ปลากะสิเรือได้นี่เนาะ นี่ คือบ่พอน้องเดือน
คืออยู่คืออยู่
เอาอีกว่าเนาะ
แจ๋ว
บ่บ่
ตากไปแล้วนะเฮ้ย คันตากเป็นวงนี้มันบ่พออยู่แล้ว
เนาะ
อ่ะ ตากไปแล้วช้อนไปแล้ว
เราต้องเอาตั้งพื้นเพาะมาลงพื้นเพราะว่าคันถ้าเอาง่ายคือเนี่ยแมงวันกี่ใส่
อืม
จะได้แมงวันมันก็บอกกล้าเขาไปทางไผ่
ใส่น้ำตาลด้วยจ้ะคันใส่น้ำตาลมันบ่ขี้
ใส่อยู่
อืมมันบ่ขี้มันตอมซื่อๆ
ใส่น้อยหนึ่ง
อืม
เหมือนปลาหวาน
น้อยหนึ่งหลายเติบบ่
เหมือนปลาหวาน
เฮ็ดกันเป็นปลาวาฬแหละสิเป็นหยัง กินได้คือเก่า แซ่บคือกัน
ไหนอยู่แต่พอ
ชุดแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย
เอาแบบตากไผ่อะเนาะ
อืม เฮ็ดแห้งพี่น้องเอ้ยมาพอน้องเดือนไปไกลไกลพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
พอน้องเดือนเพิ่นกะ
ที่สำคัญกดซับสไครบ์ ให้แน่เนาะ
พอน้องเดือนเพิ่นเห็นนั่นก็
หึ
ตั้งเพจบ่
แม่นเพจพี่น้องเอ้ยชื่อชื่อเพจว่า กินแซ่บแบบลาวๆเนาะ เอาส่วนหลายเราอยู่เราอยู่เรือนเราก็สิได้เฮ็ดแบบ กินนั่นกินนี่พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดเพจเป็นเพจพ่อน้องเดือนเนาะกับแม่น้องเดือนคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนำกันนี่แหละ เพจเนาะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เนาะ เพจกินแซ่บแบบลาวๆพี่น้องเอ้ย
เหลือวงเดียวเลย
วงเดียวบ่
วงเดียว มาดีใส่เป็นโตแทนค่ะ ครั้งแรกพี่น้อง
อืมครั้งแรกว่าซั่น ลูกสอง
ส่วนใหญ่ก็สิมีแต่เท่าแม่เฮ็ด
อืมลูกสองคนครั้งแรกตากปลาว่าซั่น
เอ้าก็บ่ได้มีปลาให้แตกให้ตากบ่อยๆได้แหละ แล้วเพิ่งมีเทื่อหนึ่งก็เท่าแม่เฮ็ด
อืม
น้องเด้อ
อยากตากอยากตากเลยๆบ่ปานนี้ อยากตากเลยๆเลยอย่าหาม
หาหยัง
หามมันไปนะ ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเอาไปหาก็ได้มันก็ลดต้นทุนในการใช้ชีวิตประจำวันเราเนาะ
อืม
แต่ว่าซื้อก็ หลายเติบบ่ได้นี่ก็แม่นซื้อกินก็ได้
เด็ดปลาแดกนำ
อืมอันนี้เราก็ได้ทั้งปลาแดก ปลาแดกก็คือว่าปลาร้าปลาหยังหั่นแหละพี่น้องเอ้ยสูตรบ้านเราเองแหละพี่น้องเอ้ยปลาแดกปลาร้าก็ได้
แม่น้องเดือนมักไว้พี่น้องยังบ่ได้อันใส่น้ำ
อืม มาก็ให้เฒ่าแม่บ่ได้จัดการเนาะมื้อมื้อนะเพิ่น
ให้ทำแม่จัดการ
เราเป็น ทำความสะอาดแล้วก็ว่าไว้หาซื่อๆอันนี้ก็แม่น้องเดือนจัดเองมื้อนี้อันนี้นะพี่น้องเอ้ย อาจจะได้เห็นในคลิปอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพจเฮามันกินแซ่บแบบลาวๆเฮาจึงได้เอาไปแก้มแน่นอนเนาะตามนั้นตามนี้พี่น้องเอ้ยถ้ารุ่นถ้าชม ไปจะได้ก็ผ่าไปกดติดตามกดอันนั้น นี่เด้อพี่น้องเอ้ยในเพจเนาะ กินแซ่บแบบลาวๆพี่น้องเอ้ยตั้งขึ้นมาแล้ว
ตั้งมือใด
หือ
ตั้งมือใด
มามื้อใดก็มื้อแล้วไผสิจื้อเนาะ
อ้าปวดกันพ่อพี่น้องเลย
อืม
อันวงมุนก็ได้อันเดียวดอกพี่น้องเอ้ย
อันนั้นมันก็เป็นวงมุนวงใหญ่อะนะ
กันนั้นแหละยังว่าได้วงเดียว
อืม อืมมาถอดตอนนี้ก็เช็ดป้านี่พวกนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ปลาบู
อืมเบิ่งเบิ่งถ่ายภาพไปใกล้
ปลาตัวที่ใหญ่ๆแน่
อืม ปลาบูบ่
แม่ เห็ดก็ไปว่า
เช็คขี้ออกแล้วก็สิใส่ตู้เย็นไว้กิน
น้องเดือนตัดหัวออกพี่น้องเลย
อืม
หัวมันก็สิ
ไว้ตกอันด้วยใส่ปลาแดกบ่
มาใส่ปลาแดก แม่นค่ะ
แบบบ่ให้ บ่ให้ตกเหี่ยเสียหายนะว่าซะ
แม่นทีมจะเก็ตกับขี้
อืม
หรือเก็ตก็จะเป็นปลาแดกบ่
อืม
<laughs>
สิเป็นหยัง <laughs> เราเฮ็ดวัดบ่มื้อนี้
บ่มีไผลงเลยในเฮือน
ว่าเขาจะลงบ่
แม่น
เพิ่งเดินก็มาแต่หาปลาพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นบ่แล้วจังสิเฮ็ดเวียกร่วมนำเพิ่น บ่ค่อยมีขี้เนาะ บ่แป๊บ
มีนี่ก็ต้องเอา
ปลาธรรมชาติพี่น้องเอ้ยกินแบบสดๆแนวนี้ต้มสดๆแนวนี้ป๊า คักเลยนี่
ถ้าแม่มากจะได้ต้มสมปลาบูนี่มื้อแรงเจ้ายันไปจัดก็จะ
อืม อืม ต้มก็จัดก็ต้มมาให้แล้วได้สักก็ได้เปิดละมาแล้วหิวข้าวแล้วนี่
โอ้ยเผื่อสิหนึ่งขาวยังค้างปลาไปแล้วกับปลาแห้งก่อนจังเอาคือ
อืม อืม
ยังนึ่งขาว
อืม
เราถือแนวกินไปอยู่มื้อนี่
อืม
แต่ละมื้อเราไปโคกเราก็ถือ
อืม ก็สิประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วเนาะ
พบกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้องมือมีน้องเดือนกับบ่ว่างขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
อืม อืม จะได้ก็กราบ อันสบายดีแล้วก็กราบอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเรียนเชิญไปกดติดตามเพจเนาะกินแซ่บแบบลาวๆพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นพ่อน้องเดือนกับแม่น้องเดือนนี่แหละเนาะเฮ็ดคลิปลงคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่เพจเนาะ จะได้ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
น้องเดือนเป็นผู้จัดการพี่น้อง
แล้วก็ แม่น <laughs> ฟังเบิ่งเนาะมันสิรอดหรือบ่รอดพี่น้องเอ้ย สิลองเฮ็ดเพจลองเบิ่งแหน่เนาะพี่น้อง แล้วก็พ้อกันโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ยกราบสบายดี